สวัสดีค่ะ วันนี้เตยจะพาทุกคนมาที่ป่าภัทรปิยาราม
วัด ตามรอยอาจารย์โอเล่
ที่อาจารย์ให้มากราบไหว้พญานาคสีขาวก่อนหมดพรรษานี้ค่ะ จอดรถเรียบร้อยเราก็มุ่งหน้ามาที่จุดแรกสักการะพระพุทธรูปในถ้ำจำลองก่อนขึ้นบันไดไปยังด้านบนค่ะ
กลับ
จุดที่ 2 เราจะขึ้นไปไหว้พระพุทธยมกปฏิหารย์หรือพระพุทธรูปปางฉันสมอ
เด่นในเรื่องสุขภาพ
รักษาไม่หายหรือหาโรคไม่เจอลองมาขอพรกันดูนะคะ
ลอง
ซึ่งภายในใต้ฐานองค์พระสามารถเข้าไปสักการะองค์พญานาคและพระพุทธรูปได้เหมือนกันค่ะ จุดต่อไปเราจะไปถ้ำกันค่ะ เมื่อลงบันไดมาแล้วถ้ำจะอยู่ทางด้านขวามือ โดยถ้ำนี้มีชื่อว่าถ้ำสุวรรณคูหามัคควานวินิจฉัย ภายในด้านในจะเป็นถ้ำสีทองพุทธรูปให้เราสักการะกราบไหว้
มีพระ
และมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ให้เราสามารถนำเอากลับบ้านได้ค่ะ
ให้
จุดต่อไปถือว่าเป็นไฮไลท์ของที่นี่ นั่นก็คือ
องค์พญานาคสีขาว
นามว่าพญานาคราชศีลวิสุทธิ์โลกาธิบดี ซึ่งประดิษฐานอยู่กลางบ่อน้ำประทานเรื่องทรัพย์สมบัติก่อนออกพรรษานี้จะหลุดพ้นในภูมิของพญานาคค่ะ
ผู้
หากบุญสัมพันธ์ท่านก็จะประทานพรให้ค่ะ วัดป่าภัทรปิยาราม ตั้งอยู่ที่ตำบลโคกตูมอำเภอเมืองลพบุรี
อำ
จังหวัดลพบุรีค่ะวัดป่าภัทรปิยาราม เปิดทุกวันตั้งแต่เวลา 7:30 ถึง 18:30 หากมีโอกาสได้ไปกราบไหว้
10
อย่าลืมไปขอพรกันนะคะ